อ่าทุกคนทักทายสบายดีสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราจะมาเฮ็ดเสื้อแบบนี้เลยทุกคนอ่าเสื้อแบบนี้เนาะทางหน้าเนาะจะบ่คือกันอ่าข้างนี้เนาะจะเป็นแขนเกาะไหล่ทุกคน แขนเกาะไหล่ข้างนี้จะเป็นแขนเกาะไหล่เนาะข้างนี้ก็จะมีอันนั้นธรรมดาเด้อทุกคนเด้อจะเป็นแบบธรรมดาเนาะสองข้างจะบ่คือกัน ไปเบิ่งวิธีเฮ็ดกันเลยทุกคน อ่าทุกคนมาสำหรับแขนเกาะไหล่ข้างนี้เนาะแขนเกาะไหล่ข้างนี้เนาะหมูจะเอาขึ้นยกขึ้นมาจากปลายไหล่เลยทุกคนเด้อ สองจุดห้า นิ้วเลย เพราะว่ามันจะได้เกาะไหล่อยู่อะนะถ้าเราเอาขึ้นมาหน่อยกว่านี้มันจะหลุดนะเราเอาขึ้นมา สองจุดห้า นิ้ว แล้วก็จากตัวนี้เนาะหมูจะแบ่งครึ่งขี้แห้อ่าแบ่งครึ่งขี้แห้ก็ตีลงมาเป็นเส้นนี้เลยทุกคนอ่าเส้นนี้เนาะข้างนี้ก็ประมาณนี้เด้อทุกคนเด้อตีลงมานี่แล้วก็เฮ็ดอันนี้เพื่อสาบออกมาเลยเด้อทุกคนเพื่อสาบออกมาในตัวเลยแล้วเราก็กิ่งออกไปอ่าเป็นอีกตอนหนึ่งเป็นอีกข้างหนึ่งเนาะอ่าสำหรับข้างนี้เนาะเราจะเหลือไว้อ่าขึ้นมาจากปลายไหล่ก่อน หนึ่งจุดห้า เนาะเพราะว่ามันจะเป็นแขนแขนธรรมดาเนาะทุกคนเนาะตัวนี้อ่าจงไว้ สองจุดห้า ได้ทุกคนบ่แม่นจงไว้ห้าเซนเออแล้วก็อันปิดเกต ศูนย์จุดห้า แล้วก็ปิดเกตหม้องอ่ะปุ่มคอเด้อทุกคนหนึ่งเซนอ่ะแล้วก็ลงมาตีลงมาฮอดนี้เลยฮอดเส้นเอิกอ่าเส้นเอิกออกมาจากเอิกหางแล้วเนาะแปดเซนแล้วก็ลงมาจากเส้นเอิกลงมาจากเส้นเอิกนี่สิบเซนทุกคนสิบเซนส่วนนี้จะเอาไว้เป็นติดกระดุมมาแล้วก็ตีเฉียงลงมาแบบนี้เนาะเสื้อตัวนี้มันจะบ่ทอกันเนาะอีกอีกข้างหนึ่งมันจะบ่ทอกันนะตัวนี้เพียงแต่อันนี้เนาะบ่ได้ยาวเด้อทุกคนเด้อหมูเอาลงมาจากแอวเนาะสามนิ้วเท่านั้นอันนี้ก็ตีลงมานี่เนาะข้างนี้จะเป็นเอาลงมาจากอ่าแอวนี่นะประมาณเจ็ดเซนเอ้ยประมาณเจ็ดนิ้วทุกคนอ่าประมาณเจ็ดนิ้วลงมาจากจากแอวเนาะแล้วก็ตีเฉียงหากันแบบนี้เลยทุกคนนี่เลยอ่าทุกคนหลังจากแล้วแล้วเนาะอ่าข้างนี้จะเป็นเกาะไหล่เกาะไหล่เด้อทุกคนเด้อข้างนี้ก็จะออกมาแบบนี้เนาะก็จะลงมาแบบนี้ก็จะแบบนี้เลยทุกคนลองเฮ็ดเบิ่งเด้อทุกคนเด้องามๆแบบนี้เนาะ